น่ามีตัว น้ำพุ่งจวดออกมา
เฮ้ยกัดกัด
กัดกัด
อยู่อุ้ย
อยู่โอ้ยรุดโอ้
สายดีด้วย
ใช่ดิ
เฮ้ย
เฮ้
แค่ส่งนานไงเสาอะ
ย อืม มันมีทั้งเสา มีทั้งกิ่งไม้ มันหลุดเพราะกิ่งไม้นะ
เออ
หลุดเพราะกิ่งไผ่นะ
อื้อหือ
อ่า
หาย
ตัวดีด้วย เพิ่งพูดตะกี้นะหน้ามีตัวกัดเอาเลย
ต้องสิครับ
อืม ถ้าไม่ work สงสัยต้องเท็กซัสแล้ววะ ขากลับอ่ะ ฮะ ถ้าขาขาไปไม่กัดขากลับสงสัยต้องเท็กซัสแล้ววะ เอ้ย กัดไม่เดินเนี่ย ซ้ำไหมดูที่จะดุไหม กัดไว้กัดไว้ ยัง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 สายวิ่งอยู่ เรียบร้อยเอาหลุด <laughs> เอ้ยสายวิ่งเออ
พี่ตีสกิปโชว์หน่อยเดี๋ยวพี่
ฮะ
ตีสกิปโชว์หน่อย
อ้าวโดนแล้วครับอยู่ไหมน่ะหลุด ตีไม่ได้ดิมันใส่ตะกั่ว
พี่ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย
เออถ่ายอยู่
อย่าลืมเอาผมลงด้วยนะ
เออ ใส่ตะกั่วอยู่
ตัดเลย
อืม <laughs> ถ้าใส่ตะกั่วมันตีไม่ออก
แนะนำชื่อเลยนะปั๊บ Puiflyfishing
เออ ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอง
มึงไม่เคยดูเหรอวะเรื่องก็ดังจะตาย
เดี๋ยวมึง มีโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์ไม่ได้เอามาอยู่บ้าน
เมื่อไหร่เองกลับบ้านเองเขาไม่เอาออกตอนนึงเว้ยตอนที่ปลากัดมาแก
ที่รู้ว่าเขา บอกชื่อช่องเลยนะ
ไม่เอากัดไม่ออกเลย ออกวะ
ออกดิ เขาพี่เขายังไม่ได้เลยมานานแล้ว ลองไปดูพี่คนนั้นบ้าง
เออ มาดูพี่วันนั้นดิได้ยังถามว่าที่ได้ยัง
ให้พี่ก็ตีสกิปปิ้งให้ดูอ่ะ
เออวันนั้นนะตีตีได้เขาไม่ได้ใส่ตะกั่ว
แต่พี่ตีไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เขาจะกลัว
ใส่ตะกั่วตีไม่ได้ตียาก
ลงโคตรสวยอะ
พวกชะโดมันจะอยู่ใต้พุ่งแบบนี้พี่
เออต้องตียัดใต้ฟู ได้ไหม วิ่งไป <laughs> วิ่งไปดูกันใหญ่เลย ได้มั้ง
ขยับตีขยับตี
ผมบอกพี่ปุ้ยเจอพี่ปุ้ย
พี่ผมเคยตีได้กบด้วยตรงเนี้ย
เหรอ
กบมันกิน
ผมบอกผมบอกเจอพี่ปุ้ยแม่งวิ่งกันมา
เออ <laughs>
วิ่งตามเขาไม่ทันดูหลังสุดเลยตีนแตกเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ปั๊บด้วยขาเตะนี่หว่า
ใช่
อะไร
โอเคครับผมครับ
เหยียบปลอม
เตะ
ครับผมครับ
พี่มีเหยียบปลอมไหม
ป่ายาง
อยู่ที่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ที่รถต้องไปเอาเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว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  พี่เข้าเลย
เออเออ
นี่ใช่ของพี่ปะเนี่ย
เออใช่ใช่
สัตว์เอ๋ยไงสัตว์เอ๋ยไทยแลนด์
เดี๋ยวมันต้อง ต้องไปเอาที่รถเดี๋ยวรอก่อนนะ
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
นู่นอยู่นู่น
ผมอยากได้อยู่ปอ
ปืนเขาอยู่ในซอยแล้วมาดูในร้านในซอยแล้วอ้อไว้เพิร์ดขอดูหน่อย
จอดอยู่ เออ
ใช่เหรอ
ดิขอดูหน่อยเออขอดูเหยียบปลอมหน่อย พี่รู้จักนะอ้อปะ
พี่ได้ทั้งตัวเนี่ย
ยังเลย
และมีกัดไหมยังพี่
มีกัดสองทีละ
รู้จักนะอ้อปะ
รู้
พี่รู้จักพี่มิกปะ
อ้อขายกับข้าว
รู้ ก็พี่มิกเป็นคนพามามามาที่เดินที่นี่แหละ
พี่เคยไปตก
พี่มิกเป็นพี่ผม
เอาเหรอ อ๋
พี่เคยไปตกกับพี่ปุ้ยไปไปไอ้ทีพี่ปุ้ยพี่ตุ้มทีเอสปะ
อ เคย
อ๋อที่ไปตกกับพงอะเหรอ
เออ ไปตกกระสูบ
พี่ถ่ายคลิปเหรอนะดูดิ
เออกระตู
อืม
สีดำ
ตกกระสูบ
เฮ้ยเมื่อกี้เอาสีดำไปวะ
อยากได้เหยื่อปลอมว่ะ
ตัวอื่นไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาก็หยิบให้มึง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
แล้วพี่พี่ได้มากี่ตัวไหมเนี่ยยังโดนกัดพี่พี่คนนั้นเขาหลุดไปตัวนึงกูเห็น
เดี๋ยวกลับไปหยิบให้
พี่ที่เขาถ่ายคลิปอ่ะ
กับตาเลย อืมเขาลงก่อนเขาลงยูทูบแล้วพวกมึงก็ได้ลง
นี่พี่อัดอยู่วะเนี่ย
ช่องพี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่อัดอยู่วะเนี่ย
Puiflyfishing
อุ้ยฟายฟิชชิ่ง
ไม่เคยดูอ่ะไม่เคยดูอ่ะ
เออ
เองนะ
ไม่เคยเคยเดียวอยู่ดู
กูเคย ข้าเคยข้าเคยน้ำแดงก็ดูแต่พี่มิกอะ
พี่เติ้ลอ่ะ พี่รู้จักพี่เติ้ลไหม
รู้
ผสมกันใช่ไหม
เหรอ
ไอเติ้ลก็รู้จัก
จะรู้อันนี้ผสม
เขาชอบเขาทำยูทูบอ่ะ
เออ
น้ำเลย
หนูเจอเขาเขาให้เหยียบปลอมคนละตัว
น้ำผสมน้ำผสม
เออ
คนละสองตัวสามตัว
กินมั่ง น้ำเขียวน้ำแดง
เออ
ไปกินบ้างเขา
น้ำ บิ๊กผสม
พ่อมีบุญมากนะเจอพี่นะ
เฮ้ยอร่อยนะ จินตนาการเอง
เออ
ตอนนั้นผมจะเข้าไปหาป้าอยู่ผมไปกินข้าวแล้วป้าอ้อมจะเข้าไปหาพี่ไม่รู้พี่หลังไหน
ตรงไหนที่พี่กัด ที่หมาเยอะๆป่ะพี่
สุดซอยอ่ะ
ที่หมาเยอะๆป่ะพี่
สุดซอยขวามือเข้าในซอยนั้นน่ะขวามือ
หมาเยอะๆ
ขวามือ
บ้านหลังสุดท้ายอ่ะ
ป่ะพี่
ซอย
เออบ้านหลังสุดท้ายขวามือ
พี่เบสพี่ตัวเท่าไหร่อะ
ถ้าบอกเลยเสียยาปอฟรีเลย
นั่งดูไก่กันอยู่เลย
พี่ก็บอก
<laughs>
เด็ดขาข้างหนึ่งเหรอพี่
เออ
แอคแค่ไม่ดีเหรอ
ถ้าตกชะโดไม่ต้องเอาขาออกตีได้เลยถ้าตกชะโดอ่ะ
แล้วถ้าปลาช่อนอะ
ถ้าปลาช่อนเอาขาออกข้างหนึ่ง
แล้ว
ปลาช่อนกิน
จะขอซื้อที่ตรงไหนได้บ้าง
ปลาช่อนตัวเล็กกินได้ป่ะพี่
ร้านอุปกรณ์ตกปลา
ฮะ
ปลาช่อนตัวเล็กกินได้ป่ะ
ก็ก็เคยได้อยู่นะปลาช่อนตัวเล็กแต่ว่ามันจะวัดติดยาก
เอ้ย พี่ถุงละเท่าไหร่อะถ้าพี่ขายอะ
เอ๊ะ
ร้อยห้าสิบ
พี่หลวง
ไร
เสียหมดเลยอะหมดตังค์อะ กูซื้อหมดตังค์อะ
ผู้ปืนเราดูกันแทบทุกวันเลยเนาะ ดูแต่พี่เติ้ลเลยดิ กูดูแต่ไม่เคยดูช่องของพี่กูดูพี่ปุ้ยกับพี่ตุ้มรีดเวส
ไม่รู้ ผมไม่ดูครับผมตกสด
อืม
รองเท้าไม่ใส่มากันทุกคนเลยรีบจัด
<laughs> รีบจัด
กลัวไม่ได้เหยียบ
เออ
ไม่หรอกไม่เคยเห็น
เจอคนดังสักที
ไม่เคยเห็นคนดัง
<laughs>
แต่เคยเห็นเหมือนอยู่แล้วไง พี่มิกอะ
มึงเคยเห็นมันเหรอ
ผมไม่เคยเห็นคนดังนะตกปลา พี่มิกไง
พี่ไม่เคย แข่งตอนนั้นตุ้ยใหญ่เหี้ย
อยากได้น้ำ
ผมเอาเบสผมไปทำที่พี่มิกอยู่
เหรอ เอาไปแต่งอะไรอ่ะ
พี่เขาเอาไปแต่งเขาเขาบอกโป้ยืมลอกหน่อยเขาจะเอาไปให้พี่มิกแต่ง
เหรอ อ่ะแล้วเขาไม่อยู่อ่ะเนี่ย
ใครอ่ะ
พี่มิกอะ
ไม่น่าอยู่ครับพี่
เหรอ
ก็ตีริมตลิ่ง
เขาทำงาน
ก็ต้องตีริม
กลับแล้วกลับแล้ว
กันแล้ว
กลับแล้ว
ไปแล้ว
ของเรา ยังยัง
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวดูกัน
ปุ๊บอย่าเกะกะ
คายไปยังอ่ะยัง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 
เอาเอา
โอ้ยคาย
แล้ว โอ้ดูปากดิ
<laughs> คายคาย
แต่โห
พี่วัดเหมือนชะโดเลยฮะ
วัดโคตร
วัดโคตร
<laughs> ไม่
น่ากลัว
น่ากลัว
คานมันคานมันก่อนคานมันอ่อนทำไมวัดแรงไม่เข้า
อ๋อ
คันผมก็โคตรอ่อนผมเคยพี่
คันคันสามขีดแปดเอง ถ้าคันแข็งแข็งไม่ต้องวัดแรง
โอ้มีโอกาสได้จับแล้ว
อืม
ไม่ล้างมือแล้ววันนี้
<laughs>
เออเขาจับเห็น
สัมผัส
คันมันอ่อนต้องวัดแรงหน่อย
สัมผัสที่สาม
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ล้างมือกูวันนี้
เฮ้ยถ้าได้นี่เอาไปนะเนี่ยสัมผัสที่หนึ่ง
เอ๊ะมันมัน
ถ้าได้กูจะ
เป็ดเขา
อืม
ไม่ล้างมือ
ก็สวยอะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย จะไม่ล้างมือ
ไปล้างไม่ได้โควิดกิน
หนึ่ง
ไอ้พวกไอ้พ่อมันคนมาของน้องหรอ
คอกเยอะไม่กัดเลย
เออทักไว้ในข้อความอ่ะ
ในเฟซอะ
พี่มีเฟซปะ
อย่างนี้ดิ
ผมขอเฟซพี่หน่อยดิ
เออชื่อเฟซชื่อเดียวกับช่อง YouTube ไปแหละ
Puiflyfishing แล้วก็ภาษาอังกฤษอะ
เออ เออ
เดี๋ยวเฟซเฟซพี่เขาตีแจ้ง
ปุ้ยฟลายฟิชชิ่งก็เจอแล้ว ถึงว่าปุ้ยก็เจอแล้วดังเกิน
เข้าไปแล้ว
ของชื่ออะไรอะ
เออ
ที่พี่บาสเขาแพ้มา กูก็ตีอย่างนี้แหละ
ติดตามเลยติดตาม
เขายอม
เออ
ใส่ขอร้อง
กูติดตามนานแล้ว
กูไม่รู้จักเลยไง
นานแล้ว กูติดตามเป็นปีแล้ว
ต้อง ต้องทักไปในข้อความนะถึงจะรับเป็นเพื่อนเพื่อนมันเต็ม เพื่อนมันเต็มเออต้องทักก่อนถึงจะรับเป็นเพื่อน
ต้องทักก่อนใช่ปะ ไม่รู้ใช่ไหมเพิ่ม
เออไม่งั้นไม่ไม่นะไม่รู้ใครเป็นใคร
ปั๊บ
เดี๋ยวผมจะกดเยี่ยมไปนะพี่
มึงก็ทักพี่เขาดิ
เออเออเออ
แล้วถ่ายรูปมึงอะแล้วมึงก็สร้างกลุ่ม
เดี๋ยวกูเอามือเข้า
พงศกรจีนทอง ถูกป่ะ ตรงเนี้ยพี่ไอแพงมันตีได้ชะโด
เหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออ
ตรงเนี้ยนะ
ชโลจิ๋วอ่ะ
ไอแพงกับพวกไอออย
ชโลจิ๋วอ่ะ
ใช้ได้อยู่อะ ตรงนั้นแหละตรงต้นไม้อะ
อืมตอนนั้นมันรกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่พี่
อืม จริง ตกเปล่าถ้ามันตกอ่ะ
ชะโดกัดมั่วตาบอด
แค่เอออย่าไปดูตรงปากมันดีไงแพ้อะ
ตาบอด มันกำลังขึ้นมาจิบน้ำพอดี
เออ
เห็นเยี่ยวไปปุ๊บ
เขาให้
<laughs>
ปลาตาบอด
กัด
โดนตัวเล็กก็ต่อยดี
เฮ้ย
เลยกระต้อยเดียวเฮ้ยยังวิ่งอยู่เลยลากด้วย
ลากด้วยวิ่งด้วยวิ่งด้วย
ลากด้วย
ลอยลอย
ลอยเลยอ่ะ
<laughs> เอาหลุดไปแล้ว <laughs> ตัวมันเล็ก
เอา ลอยเลยลอยเลย
ลอยเลย
เออมันมันงับเบ็ดไม่ไม่มิด
เบาๆแค่เบาๆเลย
เบาๆฉันลอย
ปึกปิ้ว
<laughs> วัดลอย
ตัวแค่นี้
เขาให้เหยื่อผมมา
เออ
พวกหนูยาง
เหรอ
สีเขียว
เออ
อยากได้พิมพ์
กัดดีไหมพี่
อยากได้เหยื่อพิมพ์ตอนนะ
มีเดี๋ยวเอาให้
จริงเหรอจริงเหรอครับ
เออ เดี๋ยวให้ให้สองซองแล้วไปแบ่งกันนะ
วันไหนวันไหน ครับ
เออให้ไปสองซองไปแบ่งกันเองกี่ตัวก็
คืออะไรครับ เหยื่อพิมพ์ชัดเอ
เหยื่อพริม
จากคุณสอง สองซอง
เหยื่อของน้าตุ้ม
น้ำต้มดีเอฟ
ตุ๊บ
อืม
แล้วก็ปุยฟ้าไปชิง
ไม่มีตะขอ อุ้ยอุ้ยยังไงไม่โดน
อืม กัดแล้ว
โดนเหรอพี่
โดนละโดนละ
โดน โดนละ
ไม่ลากไม่ลาก
ผมชอบคำนี้มากเลยโดนละโดนละ
ลาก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 
<laughs>
ตุ๊บ
โดนละโดนละ
โดนละโดนละ
เดี๋ยวกู
โอ้ยครับพี่
ไม่ ไม่
โดนละโดนละ
น้อง โอ้ยเอาเปลี่ยนติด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 
เฮ้ยทำไมติดข้างอ่ะ
เฮ้ยเหมือน
เฮ้ย
เหมือนในช่องเด็กตกปลาเลย
เฮ้ยทำไมมันติดข้างๆวะ
ใช่เลยเลยช่องเด็กตกปลาเลยเนี่ย
เฮ้ย
อืม
สงสัยไม่เกี่ยว
เข้าข้างเลยเด็กตกปลา
เออ
ปลดเลยเกี่ยวเกี่ยวแน่นอน
เกี่ยวดีกว่า
เออ
เข้าข้างเลย ปลาไอ้ปวดไอ้ยี่ดิบ
ระวังมือนะระวังมือนะ
ครับ เข้าข้างเลย
คิดว่าจะเข้าปาก
เออ
เออ
ตัวนิดเดียว
เอออุ้ย เข้าข้างเฉย
โคตรโหดกระโดดยิง
ผิดคิวครับ
คิวครับตอนนี้ครับ
<laughs> ผิดคิวระวังมือนะ
อืม มันเงี่ยงมันนี่มาก
เออระวังมือระวังมือ
ป๊อปทำเป็นปะเนี่ย ทะลุเกตเลยอะ
อืม
คิดว่าเต็มปากเลยเนี่ย
สงสัยคมจัด
อืม ปล่อยเลย
มา
อุ้ย อ่าปล่อยเลยไปเลย
ปล่อย
ไปแล้วปล่อยนะครับไม่บาดเจ็บเยอะ
ให้เลือดออก
พี่ชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ปุ้ยปุ้ยชิง
อืม
อะไรนะ
ปุ้ย
Puiflyfishing
อยาก
ปุ้ยไฟฟิชชิ่ง
เออ
เพิ่งเห็นตัวจริง
อยากได้ไวๆก็ไปหาคนติดตามมาเพิ่ม
ได้ได้ครับลงเฟซครับ
ขอบคุณแล้วผม
อืม
ติดตามตัวหรอก
ชื่ออะไรนะเอาใหม่
ปุ้ยฝาย
ปุ้ยไฟ
พี่ผมก็รู้จักนะ
ปุ้ยไฟ
เฮ้ยเดินเลยพี่เขาเลยเนี่ย
<laughs>
ร้อนเนี่ยกูเลยเลยมาหน่อย เยอะเยอะมากกระตุกกระตุก
เออจริง
บอกวันนี้ใครได้ปลาเยอะถ้าแข่งตกปลาช่อนใครได้ก่อน
ไม่มีอ่ะไม่เคยแข่งอ่ะ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่กับกู เออ
แข่งเรื่อง เจ็บแบบว่า
กินไปไหนหมด
ก็รถเขาอีก
ลบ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 
รถวิ่ง
มาดูหน่อย
เอาเอาไปแบ่งกัน
แป๊บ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 
หยุดอย่าแย่ง
หยุด
ใจเย็นใจเย็น
กัน
ปล่อยนี้
ระวังรถไปเข้าข้างในไป
มาหยุดอย่าแย่งกันไอ้มาค่อยแบ่งกันมึงอย่า
แซ่บแล้วอ่ะ
ไปแบ่งกันตรงนู้นไปแบ่งกันตรงนี้
ไปแบ่งกัน
นับว่ามีกี่
แบ่งกันคนละสิบ
สีดำขอสีดำขอสีดำขอสีดำเอาขอสีดำดิขอสีดำ
พี่มีตะขอไหม
ขอสีดำขอสีดำ
ฮะ
มีตะขอไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยแบ่งกันให้ทั่วถึงดิขอสีม่วงสีม่วงกูขอสีชมพูเขียวเขียว
ขอสีม่วงสีม่วง พี่กลับบ้านไปดิ
ฮะ
ของดี
เออไป
แล้วของกูไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไอ้ป้ามาเฮ้ยอันนี้ไม่มีใครได้เลย
เฮ้ย โก้ขอตัวนึงพละ
ต้องจับเฮ้ยกูขอสีแบบนี้บ้างดิเฮ้ยปืนต้องซัดมาหนึ่ง
ไปแล้วนะไปแล้วนะ